ไม่ไปวัดแล้วแน่ไปครับวันนี้มาเอาตังค์พี่เปาให้น้องสลันครับ ฮัลโหลครับพี่ชายมาแล้วครับพี่เดี๋ยวผมหาเงินนอนเตียงก่อนพี่
พี่
ไอ้ต๊อดอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างๆพี่เนี่ย
แบ็คลิสเลย
แบ็คลิสก็แบ็คลิสว่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ
ไหนแก๊งไหนที่อยากของกูเปิดได้หมดนะคาโรงพยาบาลอะ ฮัลโหลครับชนไหล่ผมมีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล เยอะกดตัวเองพูดไม่ได้ยึดแม่ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับครับ
เมื่อกี้โดนชนไหล่ผมมีอะไรเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มี
นั่นแหละไอ้เหี้ย เอา JK นะ
ไม่สั่งเนาะครับเนาะมีหน้าที่ดูก็ดูไปครับแชท
เย็ดแน่เดี๋ยวมึงโดนลำนะเว้ยมึงกล้ามากนะเว้ยที่มึงโดนอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้พวกยี่นี่มันด่านะบอกก่อน นอนติ่มแล้ว มาแล้วครับพี่ชายขอบคุณนะครับพี่
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอา M1 ครับให้น้องมันตั้งตัว1917ครับ
ได้ครับ
อันนี้มันโอนมันไม่เสียค่าปรับเหรอครับ
ไม่เสียไม่เสีย
อุ๊ยกดผิด
มันพี่มันทำใหม่แล้วถ้าโอนแล้วมันจะเสียดอกเบี้ย
เห็นไหมล่ะพี่ หน้าตู้ก็ได้ครับฮัลโหลน้อง ไอ้นี่แก๊งไอ้คาบุกิปะ
ไม่ใช่ครับ
ข้างหน้า
โคอีครับโคอี
เออนั่นแหละเมื่อกี้ไอ้คนนั้นน่ะขับรถชนปาดหน้าพี่อ่ะไม่คิดจะขอโทษเลยเหรอ
คนไหนครับคนไหน
เห็นแต่เห็นใส่สูทแก๊งแต่จำไม่ได้ครับใส่สูทเป็นสูทแก๊งเลยเป็นคาบุกิ
หัวสีอะไรครับ
จำไม่ได้ครับแต่ใส่สูทสีม่วงครับเป็นรูปคาบุกิหันหลังไป
อ่ะฮัลโหลตอนเลขอะไรอ่ะ
เลขแป๊บนึงครับพี่
สอง
เดี๋ยว
19
ผมถามคนให้นะครับ
1917
ครับผมไม่แค่ขอโทษแค่นั้นแหละได้ปะ
ตอนนั้นนะผมขอโทษแทนด้วยนะครับ
โอเคน้อง
ขอโทษครับ
โอเคโอเค
อะไรเหรออะไรเหรอ
มันขับรถชนผมพี่
อ๋อโอเค
ไม่พี่ขอบคุณครับพี่พี่มานี่พี่
อ่าฮะฮะ
ฟอร์มรุ่นใหญ่ครับฟอร์มรุ่นใหญ่แบบ
ว่าไงว่าไง ว่า
เดินฟอร์มรุ่นใหญ่เป็นงั้นเนี่ยเมื่อกี้เดินผ่านนิดนึงว่ามีอะไรป่ะแต่ตัวเองมีแค่ปากหลาม <laughs> ก็เรียกว่าฟอร์มรุ่นใหญ่ เมื่อกี้มันไม่ได้เดินชนผมหรอกผมให้มันขอโทษผมไม่เฉย
แล้วมึงได้อะไรบ้างอ่ะเธอได้เลยให้ขอโทษอย่างเดียวเหรอ
เออใช่ครับพี่
แป๊บนึงนะ
ทำทรง ถ่ายน้ำกัน
โอ้โทรหากูแล้วกันเด้อมึงทำอะไรเนี่ยมึงจะไปไหนอ่ะ
ครับพี่ ไปไหนพี่ ยังไม่รู้เลยครับหาเกียนแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่ต้องไป
คือเขาแทงกันเหรอ
ไหน
ไอเนี่ยรับหญิงอ่ะ
โอเคครับพี่ช่วงนี้หญิงเยอะเหรอพี่ ได้ได้ครับแต่ว่ามันมีถ้ามันมีคนแรกพี่จะเอาด้วยใช่ปะ พี่เปา พี่เปา
อ้าวว่าไงว่าไง
เป็นอะไร สมมติว่า
ไม่พอดีมันมีคนไอ้นี่อยู่ตรงนู้นอะตรงเลเบลอะมึงก็ไปรับแทนกูดิไม่ไปละ
ไม่ไปเหมือนกันครับพี่คือถ้ามัน มีคนแรกพี่จะแลกใช่ไหม แลกไหม
อ่ะฮะ
ถ้ามันมีคนแรกอะแลกอยู่เนาะ
แลกอะไรวะ
แต่มันไม่ค่อยมีใครแลกไงพี่เพราะว่าแบบ
อืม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 
เขาเสียดายที่นู่น
อืมอืม
แต่หาให้
แล้วแต่มึงอ่ะกูให้มึงไปแล้วอ่ะ
ครับพี่ ไม่ของพี่อะของพี่จะแลกด้วยเปล่าเดี๋ยวหาให้
แลกอะไรวะ
แลกจากที่นี่ไปที่นู่นไง
อืม
เขา
เหลี่ยมละ
ผมนึกว่าแต่ผมไม่เข้ามา30 วันถ้าไม่เข้ามา30 วันจะโดนรีตัวนะ
อ่าใช่
อะไรแบบเอ้ยกันไว้ก่อน
อืม
ดียังไม่โดนรี
ไม่มึงจะไปรับหญิงเปล่าประเด็นอ่ะ
ไม่ไปครับผมไม่ไปไหนทั้งนั้นนะอย่ากวนตรงเนี้ยพี่
ที่นครบาลหายอ่ะ
ไม่ไปแย่ๆหรอ
ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้
พอดีตอนพี่เล่นกับตอสอะ
มันยีโมดนอนแอบอยู่ไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลย
ตอนเล่น กับตอสที่เป็นตอนเป็นแท็กซี่อะแบบเหมือนแบบมันเป็นโลที่แบบไล่จีบหญิงไปทั่วไง
อ๋
อ๋อ
ก็เลยจะชวนไอ้ตอสไปเล่นซะหน่อยแต่ว่า
อ
ไอ้ตอสไม่เล่นครับแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้นมันจะรีประเทศแล้วพี่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ตอสไม่เล่นแค่นั้นเองครับ
โอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นพี่มันจะรีแล้วพี่
ใช่ครับก็เลย
มันไปไหนกันอ่ะอ๋ออยู่นี่
แย่ แย่ได้เล่นเฉยๆครับผม
โอ้โห
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่อะไรนะครับ
ป่าป่าป่าไม่มีอะไร
อันนี้แฟนพี่เหรอ
ครับ คนคุยที่นี่ เออ คนคุยครับ
ฮะ อ๋อ
โอเค
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับเนี่ยคนคุย ชื่ออะไรอะครับ
สวัสดีครับผมชื่อไมค์ครับ
ขอโทษครับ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 
อ๋อ
เขาเป็นคุณหมอเขาเล่นกับพี่มันอะเล่นกับพี่ตลอดอะอะไรอย่างเงี้ย
เออรถผมบัก
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เห็นใส่ชุดหมอเลย
มันเกินยัง
เอา
ไม่ใช่
งี้
มันมีชุดหมอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ป่ะครับ
มันเกินยังอ่ะพี่เซน
เฮ้ยไม่ได้ครับต้องเก็บไป
ไอพี่เดนเนี่ย
มันอยู่ในโรงพยาบาลน่ะมันเข้าไปในโรงพยาบาลอีกแล้ว
ให้ บางคนบางคนดูครับ
เป็นนาทีแล้วอะบอกรุ่นหมอด้วยนะ
นานไปยัง
หมอประกาศยังหรือมันเพิ่งมาวะเนี่ย
ฮัลโหลครับแก๊งโคอีนี่ตีกับใครเหรอครับ
ที่กับนครบูดครับ
อ๋อนครอะไรนะครับ
นครบู
นครบ้านฮะ
คน เดี๋ยว
มันไม่มีแก๊งใหม่ๆเลยอะครับเนี่ย
ก็หลังลีพี่เข้ามาปะเนี่ย
ไอ้นะ
หลังลีเข้ามาเป้า
หลังลีเหรอ
ถ้า
อาจจะมาครับผม
ตอนนี้แก๊งไหนใหญ่สุดครับเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
ใน ขอถามหน่อยได้ไหมครับพอดีเพิ่งเล่นนะฮะ
พี่ชอบไปไหนวะ
อ๋อ
จะไปหาเพื่อนเปล่าเดี๋ยวจะได้ไปขาย
แต่ไม่ได้แต่
อ่า
ยารอ
อะไรนะครับ
ดีเอ็ dmh มั้งครับ
อ๋อ
เอาจะไปหาเพื่อนเปล่าจะได้ไปขายยา
BMH เหรอครับ
ครับ
รอ
อ๋อไม่ไปแล้วครับเดี๋ยวจะไปขายยา
แซะ
อ๋อ
แล้วครับ
เอางี้พี่ให้เกียรติเราตัว
อะไร
ลงมา
ไม่ก็
พี่
พี่จะทำอะไรผม
เดี๋ยวพี่ได้กับตอสก่อนก็ได้แล้วหนูจะไปไหนครับ
หนูก็ไปหาผัวแหละค่ะ
ไอ้ตอสไอ้สัตว์ ครับผม
สวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ต๊อดแตะ ตีนไก่มันท่านครับต๊อดแตะ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อพี่ต๊อดตีที่มีลูกเยอะๆแล้วลูกแต่ละคนก็ชอบมาดื้อๆแล้วก็ชอบไปตีคนอื่นแล้วก็โทรฟ้องพี่ต๊อดตี
โควิดมีคนดูยังครับ
โอ้โหไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่เหรอ
ผมอยากเป็นหมออะครับแบบ เดือนหนึ่งเข้ามาทีหนึ่งรับไหมครับเนี่ย
น่าจะรับราคาคุณต๊อตตี้
เอา
เอ้ยสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
จำพี่เปาได้ไหม
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เปา
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ก็ไม่ค่อยว่างครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ว่างหรอคะ
เดี๋ยวนี้เกษียณจาก งานราชการไปทำอะไรแล้วพี่ไม่ได้เจอกันนะ
เพราะว่าพี่เปาบอกผมแล้วว่าถ้าหาแดกในเครื่องแบบนี่มันนานกว่าจะได้ตังค์เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่พวกแบบรับราชการอะไรอย่างเงี้ยพวกหมออะไรอย่างเงี้ยมันรวยยากพูดตรงอ่ะ
ใช่ครับ
มันรวยยากอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฝาก
เร็วนะเร็วนะ
จริงจริงจริง
ครับไอ้ใครรีบฝากประกาศหน่อย
ประกาศ
ยกยอกเงินโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยรวยเร็ว
รวยเร็ว
พ่ออีประกาศแบ็คลิสเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมมานี่เองครับไปบอกเขาให้ครับไม่ครับไปบอกเขาให้
ใจให้
ครับ
ก็จะจ่ายให้ในก็เป็นคนดี
ผมขอยอมเป็นคนเลวในหัวใจคุณได้ไหม
มีคนประกาศไหมครับ หรือว่าให้ผมเลย
แต่ว่ามันอยู่ข้างในเหรอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับสรุปจะให้ผมเป็นหมอไหมเนี่ย
มึงจะเป็นหมออะไรต่อ
ฮัลโหลครับโคอี หมอจะประกาศแบ็คลิสแก๊งคุณอ่ะข้อหาอะไรไปตีอะไรกันในโรงพยาบาลไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับรวยครับรวยไม่เป็นไร
มีอาวุธอยู่นะ
โอ้ย
คุณหมอครับ
รวยในมึง
คุณหมอใครมีข้าวบ้างอ่ะ
มีใครมีข้าว
แล้วบอกรวย
เออ
ไม่จะตายแล้วเก
เลขอะไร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 
ผมเลข1030ครับ โอ้ขอบคุณครับ
เฮียรถกูไปไหนวะเนี่ย พี่
แล้ว
มีรถสี่ปะไปหาเลี้ยนไหมพี่
รถสี่
ไปหาเลี้ยน รถสี่
สี่
ตามจริงผมไปเจอรถใครไม่รู้ว่าจอดอยู่
มึงเอามึงยืมรถใครมาก็ได้
ไม่นี่
ไหน
เลื้อนไม่ได้ว่ะพี่ขึ้นไม่ได้
เลื้อนโลเพ
พี่ชายคะ
ถามว่า
พี่ชายครับพอจะมีสัก 3,000 ไหมครับค่าเผารถอะครับผม
โอ้โหค่าพารถไม่มีเลยครับ รู้มากแล้วมึงเดี๋ยวกูตบ
ติขอค่าพาวรถที่ได้เป็นแสนไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ย รู้บ้าง
ดูรถคันนี้ดิ
ทำอะไรตอนไหน
เดี๋ยวผมไปดูให้
อ๋อเหรอนี่
อันนี้เอาคันนี้เล่น story แก๊งเลยเหรอครับเนี่ย
ครับ
อ๋อเหรออันนี้ขับได้อยู่ป่ะครับเนี่ย
อ๋อขับได้ครับ
แล้วข้างหลังมันบรรทุกอะไรเข้าไปข้างในเนี่ย
มันเล่น story ได้เหรอครับเนี่ย
อันนี้ละเอ๋อได้ป่ะครับเนี่ย ละเอ๋อมากี่ศพแล้วครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะลากเอ๋อได้นะพี่แต่เราเอ๋อก่อนอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้มี
ไหนดูไหนขอลองดูก่อนครับครับพี่
ลองดูก่อน
โจรแล้วนะครับขับดีๆนะครับแรง
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ ไปเตาะดีกว่าไปเตาะดีกว่าไปเตาะดีกว่า
ได้พี่ได้
เออ
ดูสภาพ
มันจะถึงเหรอวะ
มอไซค์แม่งยังแรงกว่า
แต่คนในตู้ดิฮัลโหล
กี่หัวกี่หัวกี่หัว เดี๋ยวผมตะโกนไว้พี่
เดี๋ยวขี้คุกเหรอ
เดี๋ยวผมเองพี่
ได้ ครับตู้ปลาทำไมครับเนี่ย
กี่หัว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 
เออกูเข้าไปคุยกับเขาดีๆดิฮัลโหลเป็นไรกันเนี่ยแล้วกูก็ใส่เลยเอาไปคุยกับเขาไปเอาไปคุยกับเขาดีๆ เอาไปคุยกับเขาดี
ๆไม่เอาพี่มันลำ
ไม่เป็นไรหรอก
ขี้หัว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  มันบอกว่าใครวะฉันแม่
มันไม่
ไอ้ดีบอกน้ำมันมดงงจังกู
เอาไปด่าดิมึงเข้าไปด่าดิ
ไอ้ขี้หัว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 
เข้าไปด่า
อยู่นี่เลย
ไหนนะ
หาได้เกินไปหาได้เกินไป
โคตรโคตรเจียนเลยเดี๋ยว ไม่มึงไปตรงตู้ปลาใหม่ดิ
ผมเปิดตะโกนผมเปิดผมตะโกนแล้วผมตะโกนออกไป
ฮัลโหลไม่ทราบว่าเกียร์ทีเอ๋อครับเนี่ย แล้วเข้าไปคุยกับมันดีๆฮัลโหลครับดักผมขออนุญาตดักจุดได้ไหมครับ
ไอ้ขี้โว้ยขี้โว้ยขี้โว้ย
ชนหมอไอ้สัส
ตายไหมอ่ะไม่ตายมั้ง
เฮ้ยตายเลยตอส
หมอภาพตัดเลย
เฮ้ยขอโทษครับคุณหมอ
ไอ้ตอสไอ้เหี้ย
หมอภาพตัดเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมออกค่ารักษาให้ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อครับใช่ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แต่คนที่ติดตู้นี่ไม่มีติดพูดนะครับผม ใช่
ฮัลโหลเอ้ยพี่เอาคุณหมอไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ได้ไหมอ่ะขี้ติดตูดขี้ติดตูด
พี่เปาเอาหมอไปก่อนหมอพี่
อมอะไรอยู่
พี่เดี๋ยวผมจ่ายค่าหมอให้5,000เลย
ไม่มีหมออยู่ตรงฮอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขี้ติดตูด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 
ขี้ติดตูดพ่อ ไหนหมออยู่ตรงฮอวะไหนพี่หมอครับหมอ พี่เอ้ยไม่ได้ตั้งใจแล้วพี่ไม่เยอะ ฮัลโหลครับหมอครับหมอ
ว่าไงครับ
ไปชุบหน่อยครับมีหมอตายครับ ตรงนี้ครับ อันนี้หมอผมไม่ได้บูลลี่นะหมอเสียงแก่อยู่เกษียณตอนไหนครับเนี่ย หรือว่าจะรอเอาเงินเกษียณจากโรงพยาบาลครับเนี่ย
คิดติด
อะไรครับ
ที่ติดตูดอะไรของมันวะไอ้
นี่ครับผมครับผมจะรับผิดชอบ
พี่ภาพตัด พี่ภาพตัด
ฮัลโหลครับอันนี้ผมหนึ่งงอก
โอ้โห
โอ้ย
ไม่มี
ไม่แล้วคุณตัดผมบ้างนะครับ
โอ้ย
มีนะครับ
อันนี้โปรติติงอันนี้โปรติติงหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้โปรติติงเลยป่ะครับเนี่ย
อดีตผอโรงพยาบาล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่สวัสดีครับอดีตผบแต่เขาไม่ตัดผมก็ไม่เอานะพี่
คอมดีคอมแรงต้องร้านพี่เขา
ฮัลโหลครับไอ้ข้างๆนี่ปล่อยจรหรือกันจรมาครับเนี่ยทำไมมันเหลี่ยมจังนะครับ
นั่นหน้าหรือเปล่าเหลี่ยม
ฮัลโหลแล้วได้คิ้วหรือรอยแผลเป็นครับเนี่ย
โอ้โหคุณบูลลี่ผมเกินนะครับ
ผมไม่ได้บูลลี่ผมแค่ถามไม่เฉยไงว่าแบบ
นะอันนี้ชอบเพลงพี่คัทพี่ปาคัทเชิญยิ้มหรือเปล่า
อันนี้เป็นหมอดับเพลิงครับเนี่ย
หน้าตาไม่ทันสมัยครับเคยฟังเปล่า
คุณก็หน้าบล็อกเดียวกับผมนะ
ไม่ครับไม่ครับ
อันนี้ไฮไลท์ชมพูเหรอ
อันนี้อสมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไปฮะอันนั้นระดับเพลิงสินะคนเก็บน้ำค่าน้ำประปา
ขอโทษด้วยครับหมอไปแล้วครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับสวัสดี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 ครับ
ครับหมอครับหมอเกษียณตายห่าเลยเร็วนะหมอเลย
โอ้
มันจะรีบมาดีเย้ย เนี่ย ไปจีบนี่ไอ้นี่ชนนี่เนี่ยนี่เนี่ยอ่ะอันนี้ไง เหี้ยตอนไอ้สัตว์
พี่ชายเป็นไรไหมพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยตายเลยเหี้ยตอนไอ้สัตว์
พี่ชายเลขอะไรเดี๋ยวผมเอาเงินให้
แป๊บนึงนะ
พี่ชายเลขอะไรพูดกดพูดให้หน่อยพี่ กดพูดมาหน่อยครับขอโทษครับ เดี๋ยวเอาค่ารักษาพยาบาลให้พี่ พี่ชาย พี่ชาย
อันนี้พี่ชายเอา
ไม่พูดอ่ะพี่
มันต้องกดค่อยพูดป่ะเออดีได้พูดแล้วฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับว่าไงครับ
ขอโทษนะครับพี่
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอค่าเตียงได้ไหมอ่ะ
โอ้โหกูสลบ
เอากล่องให้กล่องซ่อมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผม ID 1428ครับ
ไอ้ต๊อดไปทำลงไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ผม
พี่ชายเรียกอะไรนะ
ผมง่วง
ที่ผมขับถูกเลยนะครับ
ผมว่าขอโทษ1428ใช่ไหม
ผมขอโทษ
1,000เด้อพี่ชาย ครับผมขอบคุณครับผมแล้วไอ้ต๊อดเป็นไรอ่ะ ไอ้ต๊อดเป็นไรอ่ะ
ง่วงพี่ง่วง
ไอ้ต๊อดเป็นลมชักเหรอ
ง่วงพี่ง่วง
อ๋อโอเค
ว่าไงครับน้อง
กลับไปนอนก่อนกลับไปนอนก่อนก็ได้
อ๋อไม่มีอะไรจ้า
จะขโมยรถใช่ปะ
อะไรครับเนี่ยจะขโมยรถเหรอ
โอ้โหฉันจะขโมยฉันจะมาช่วยนะรถฉันนะ
ไหนรถไหนรถไหนรถคุณไหนรถคุณไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคแล้วไป
สีชมพูนะ
แล้วไปแล้วไปอุ้ย
หมาขี้หรือเปล่าวะ
ไปไหนวะ
ครับพี่ครับ
ตอนนี้ตอนอ๋อนี่ <laughs> ฮัลโหลครับ
ไงรถเท่มากเลยเมื่อกี้เขาเสื้อหนูเลย
ว้า
ธรรมดา
ตัวแรงตัวแรง
ธรรมดาครับผมธรรมดาครับว่าแต่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ปลาทูปลาทู
ปลาทูเหรอ
มีแมวยังครับผมเป็นแมวชอบกินปลาทูอ่ะ
อันนี้ปลาทูแม่กองแล้วคอหักหรือเปล่าครับเนี่ย
แมว
ขออนุญาตไปแกะปลาให้แมวกินได้ไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้โหเป็นไงเกิดโซ่เลยอนาตกรรม
ไปพัดตายแล้ว
เฮ้ยผมมีกล่องชุบมันมีกล่องชุบผมให้กล่องชุบมันไปเดี๋ยวผมเอากล่องชุบให้ น้องเด้งศพดิ ไปพี่ขึ้นรถ
เลขอะไร
เกิดโซ่อนาตกรรม
เมื่อกี้พี่หัวส้มเลยหัวแหลมมันจนผม
269
อะไร
269ครับ
ใครชนมึงใครชนมึงเดี๋ยวกูกระทืบ
มึงไปนอนเลยต้อยไปนอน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 โรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาล
เอารถคืนแล้วนะกาล่า
ฮัลโหลครับขออนุญาตขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยได้ไหมครับเนี่ย ตามไปดิ
ไปหาตรงแลนด์ดีกว่าพี่เอาคันนี้นี่ไปไหมพี่ยังดูดีกว่า
มันซ้อนได้ป่าวะ
ดูกันพี่
มันซ้อน
เอ้ยผมเว้ย
ขึ้นมา
ซ้อนไม่ได้
ต่างไอ้ดังมันน่ะ
ฮัลโหลครับอันนี้จะเป็น
แม่งว่ารถกูรถกูรถกูคนบอก
ดูขับตามมาแล้วไอ้ตอน
เลี้ยวเลยพี่
ใครเลี้ยวเลยมึงเลี้ยวสิกูขับอ่ะ
ไม่มาจำเบ้
มึงมาสมเบ้
แม่งลงมาเดี๋ยวกูแทงให้ทำน้องกูตาย ทำน้องกูตาย
เดี๋ยวเอาดิพี่ วิ่งขึ้นรถ มือ รถพังอะไรโง่ เอามันพี่ พี่มาพี่ ปืนพี่ ฮัลโหลพี่
ขอโทษ
พี่ปืนพี่
ไม่ได้จริงว่ะไม่ทันไม่อยากใช้ปืนอ่ะ
เอาทำไมอ่ะไม่อยากใช้เป็นเพราะอะไรอ่ะ
น้อง
ครับพี่ครับ
ขอโทษขอโทษ
ไม่พี่ไม่ใช้ปืนอ่ะเมื่อกี้
ไม่กล้าใช้เป็นปืนนี้ไง ไอ้ต่อโดนอีกละ
ฮัลโหลครับให้น้ำเกลือหน่อยนะครับพอดีว่าง่วงนอนโรงพยาบาลแล้วทีนี้โดนเหยียบรถซ้ำมาหัวงอกช่วยหน่อยครับ
เวรกรรมมี
น้ำเกลือด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ
เวรกรรมติดจรวด
เพราะง่วงนอนนะครับ
ชุบด้วยครับ
หาแดกอย่างนี้ง่ายดีกว่าน้อยตายบ่อยๆน้ำหมอเนาะ
ใช่
หัวละกี่บาทเนี่ยตายบ่อยขนาดนี้ครับหมอ
1,500ครับ
3,000ไปเลยมาสองคนฮะ
ไม่ถ้าฉีดน้ำเกลือได้ 1,500
อ๋อผมโอนให้ก็ได้ครับผมโอนให้ก็ได้
แล้วถ้า 3,000น้องว่าไง
เรียกเลยครับเรียกเลยครับเรียกเลยครับ
269
ขอ10,000ได้ไหม
10,000ได้แต่ไปกับพี่นะ อ๋อควักทำไมอ่ะควักมาไม่ได้ใช้เป็นหมออ่ะ อันนั้นเอาไว้ตัดไอ้พวกคนไข้หรือเปล่าพวกมีดอะไรนะ
ไม่เผื่อแบบว่าเข้าห้องผ่าตัด
นี่นะครับทางของรถนะครับโทษทีครับ
ถ้าเผื่อเข้าห้องผ่าตัดจะได้แบบชำแหละทุกคนเนี่ย
อ๋อแล้วรถเป็นที่อะไรนะพี่
ติดหลังหลังติด
ไปกับหมอหมอไปด้วยหมอ หมอไปด้วยครับ
ไปไหนไปไหนนะ
หาแดกกับหมอนะครับไปไหนก็ไปแล้วนะ
มันจะรีแล้วนะ
เนี่ยผมจะไปรีตัวเนี่ยครับ
ไปรีตัวครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มาลีเคยไป sunday ไป
บอกคุณหมอลองกด F ดูไหมครับว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ
ผมเองพี่ พี่เปากูก็ตาย ว่ะที่นี่เล่นเอาหาครับ อารมณ์ครับดีท่าวิ่งจ็อกกิ้งครับ
เลยตัวตี
ขอโทษครับก็ยังได้หมอเป็นเมียแหละผมเลยต้องตายบ่อยๆไง ไม่น่าเลยกูตายซ้ำตายซ่อน <laughs> บอกกูไม่น่าเลย อร่อยพี่ช่วยด้วยพี่
เอา
ชุบหน่อยครับคุณหมอสองตายคู่เลยครับ อันนี้หมอชุบรถรวยอย่างเดียวเลยป่ะครับเนี่ย
ดีนี่เขาชนจะรีน่ะรถคันนั้นน่ะ
แบ็คลิสดี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบ็คลิสเลยแบ็คลิสเลย
แบ็คลิสเลยวะเนี่ย แบ็คลิสไปเลย
ไม่ขอโทษด้วย
รวยเละเลยเนี่ย
ไม่ขอโทษด้วย
ใช่เขาเห็นด้วยน่ะว่าชนคน
จริงจริงจริง
ไม่หมายถึง
แก๊งไอ้
นากา
ไม่ใช่แก๊งนากา ไม่ใช่นากาพี่ เขาอื้อเขาอื้อ
เอาไม่ได้พี่เปาต้องถอยหน่อยครับ หล่อ
อะไรนะ
พี่ผมเห็นหมอเขาแทงกันเราไปแทงได้ปะ
ไหนน่ะไหนอะ
ได้ไปเล่นดีไปเล่น
จุนทวงแขน
หนูระงับครับเขาทำ
เฮ้ยเอา
ผู้สาว
แบ็คลิสแบ็คลิสแบ็คลิส
เล่นเฉยเขาเล่นเฉย
อ๋อ
ตายตายต๊อดตายต๊อดตายต๊อดตาย
ลิสแบ็ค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 ลิส
ตลอดตลอดตลอดไอ้วินวินวินเอาไปทำคดีเอาไปทำคดี
เอา
ข้างแทงหมอ
บ้าข้างพ่อ
ไปแล้วมึงจะรีแล้วเล่น
ทำงาน
เฮ้ยเอามาก่อนกูจะปล้นมัน ปล้นหมอ เฮ้ยดูนี่เฮีย
ปนไปปนไปปนไปให้หมดเอาให้หมด
ปล้นเลยวะมันไม่มีเหี้ยเลยปล้นมันเหมือนแฟนกับกล่องซ่อมสามอันนี้
ปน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 
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับพี่ชายชุบหน่อยครับ
เฮ้ย
อยากเล่นอีกครับอยากเล่นอีกครับ
เอออย่าเลยมันจะดีแล้ว
เสียงใครสะท้อนออกมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้พี่เคปะเนี่ยพี่เคปะเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เอ้ยเอเคเหรอผบเคใช่ปะ
ไม่ใช่ตำรวจแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเออเอเคน้องสวัสดีน้อง
ไอเคสวัสดี
อันนี้ไม่หาแดกเครื่องแบบแล้วเหรอเค
อันนี้ดมได้ป่ะครับขออนุญาตดมได้ป่ะครับผม
ดูมันทักดูมันทักโอ้โห
แล้ว
ไอ้ตอสไหนต่อไปเนี่ยไปไหนต่อเนี่ยตอส
ไม่รู้ว่าพี่ก็เปิด
เขามาขับแท็กซี่ไง
อยู่นี่ป่ะอยู่นี่ป่ะ
จะมาขับแล้วแต่มันไม่มีอู่อะดิ
มาอยู่นี่ป่ะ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 
แต่ตอนนี้อู่นี้ผู้หญิงเนี่ยนะ
บอกกูนะ บอกกูนะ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 
เป็นหมอไหมก๊อต
อะไรนะ